สบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดนานปลูกหยังนั่นเบิ้น
หว่านได้ผักหอมป้อม
หว่านในผักหอมป้อม
เออ หว่านโน่นเนี่ย อย่ามันเน่า
เออ หว่านแล้ว
อย่าท่วมน้
หว่านบ่
หว่านเลย
เออ เพิ่นเฮ็ดนานหว่านผักหอมป้อมเด้อ
บ่ได้แช่เลย หว่านเลยเลย
เออ หว่านมันโลดแล้วก็ มันก็เยิงเลย ฝนตก หาฝน บ่ต้องแช่มันดอก แล้วมันก็เกิด
ตัวนั้นเบิดดี
เพิ่นเสียหญ้าออก เพิ่นเฮ็ดนานปลูกอันนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หาในเฮ็ดนั่นนี่แหละ
เฮ็ดนั่นนี่แหละ
หมดผักหอมป้อมกินเลยเด้
หว่านเลย
หว่านไหมบัดนี้ เดี๋ยวข้อยก็สิปลูกผักอันนี้ข่อย ผักขะแยะนี่เด้ นี่ เอาปลูกใส่ในหว่างนี่ นี่หว่างหมากน้ำหมากสาลีนี่ เอาเหน็บใส่ให้ข่อยนี่ นี่เด้ผักขะแยะ มันเป็นฮากอยู่นี่ เอาใบมันใส่แกงหน่อไม้
ใส่เพื่อปลูก
ปลูกมันจะขุดน้ำซ้ำน้ำกันกับหมากสาลีนี่ก็ได้มั้ง บ่ นั่นปูนได้
ปูนจะหากุกอันนี้
บ่
เป็นหยัง มันไปสิ มันน่ะนะ
มันก็ฮากยาวอยู่ได
เออ
กกใหญ่อยู่ได้ กกอันนี้ซ้ำใหญ่กว่าผักหอมป้อมได้นะ นี่บันซับวางอะหมากสาลีนั่นน่ะนะ ทางน่ะ
ใช่ มันมีอยู่แล้ว มันเป็น
โอ้ย ตกใจเด้ ขี่รถยังได้เป็นแนวนี้ เออ เอาปลูกใส่ให้ก็ได้อะ
ปลูก แล้วนั่นมันติด
ฮากมันยาวก็เด็ดออก ฮากมันค่ะ เด็ดปลายมันออกหั้นนะ พอได้จุ่งมันเป็นตอหั้นแล้วก็อย่า ให้มันป่งใหม่ เด็ดออกแล้วนะอันนั้นนะ เออ เด็ดออกมันจึงป่งใหม่ ผักขะแยะพี่น้อง ฮากมันนะปลูก ปลูกลองเบิ่ง แม่หมอนมักผักขะแยะ มักผักขะแยะ แข็งบ่
เบิ่ง
เอา
ขุดไปได้ยังไง เฮ็ดได้ ปลูกแล้วก็ติดแล้วก็ติด
หามันติด พอได้เก็บใบมันใส่แกงหน่อไม้ มันบ่มีในมัน มีใน
แกงหน่อไม้
ขอเอาใบมันแกงใส่หน่อไม้ แกงเรียบร้อยแล้วหน่อไม้ก็ เออได้เออได้ลายเหงาเติบเด้
แล้วเหงาจะมันสิติดหรือบ่
ติดฝนตก มันเป็นหน้าแรงมันติดเลยละพังก็ได้ ฝนตกคู่มือ
เอาไป เอาหย่อนไปแหละ
ไปเฮือนนางอ้นฝนตก รอถ่าฝนเศร้าก็จะได้มา
ตกไว้อยู่
ตก จนฝนเศร้าก็จะได้มา อันเด้
อ่ะสำเร็จเลยเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยอันเด้เด้ต้นหนึ่งเออ โอเคแบบนี้
สำเร็จสำเร็จ
เรียบร้อย นี่ก็ล้างอ่างสะอาดเรียบร้อยตรงน้ำฝนนะที่ทางลินต่อมานี่ ฝนตกแรงก็ จะต่อสายยางมาใส่นี่เลย ต่อสายยางมา ดึงมาใส่ลงทางนี้ ทางลินก็ลงทางนั้น ใส่น้ำฝนพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ใส่ผักสะแยะด้วยพี่น้องเด้อ นี่ผักสะแยะ ใส่ผักสะแยะ ผักสะแยะลง แม่มอนบ่มักได้ ใส่ผักขะหยอกขะแยงนะผักคะหนานี่กับน้ำพ้นเนี่ยก็บ่แซ่บ มันส้ม บ่ใส่ อันนี้ เรียบร้อย ซิม แซ่บเรียบร้อยพี่น้อง กินทำไมมอนเด้อ หุงข้าวเจ้า มามาพี่น้องแกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้ยามมื้อแลง มาแซ่บๆหน่อไม้มอนใส่เห็ดนางฟ้า ขึ้นมากินทั้งเฮือนพี่น้องฝนตกอยู่ข้างล่าง กินอยู่โต๊ะบ่ได้ มาแซ่บๆน้องกัน มาพี่น้อง กินข้าวนำแม่มอนเด้อแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้หุงข้าวเจ้า ยามมื้อแลง ถ้าเบิ่นเพิ่นก็บ่กินนำ
มาหากินตอนค่ำ มานี่
กินอะไรติ
เออ กินแต่มาส่งยา
เออกินตำน้ำมันส้ม ฝนตก ฝนตกฝนตก ตกมาแห้งแล้วลิ้นยี่ๆพี่น้องเอ้ย อยู่ทางไทยก็ตกคือกันบ่น้อ บ้านแม่มอนตกคู่มือคู่มือ มามา <laughs> มาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน เพื่อนมิตรสหายน้องนุ่งเนาะ ภายในและต่างประเทศมาเด้อ แชบๆ แกงหน่อไม้ยามมื้อแลง เทิงเราบ่ได้กิน หุงข้าวก็นุ่มๆ อาบน้ำก็ซ้ำบ่ได้อาบ ฝนตกฮ้อน ทันทีฝนตกสิหนาวเย็นบ่ ฮ้อนซ้ำพี่น้องเอ้ย ทั้งอ้าว
เย็น
แต่เฮือนน้องอ้นฝนแฮงตกแฮง ทางไหนฝนแฮง ถ้าฝนเซาพอแฮงเพิ่นสิได้มา มาค่ำ แกงหน่อไม้สร้างไผ่ แกงหน่อไม้ ยามเดือนนั้น11 12แกงแหนงมาสำนี่เนาะ แบบไปทุบเลยนะ เหลือกินให้อุ่นกินยามมื้อเช้ายามหนาวนะโอ้แซ่บได้กินแกงหน่อไม้ยามหนาวนะ ออมขี้เหล็กหนึ่ง แกงหน่อไม้หนึ่งอุ่นกินยามหนาว ยามมื้อเช้าแซ่บ มันมอนหนักเลย แกงหน่อไม้น้ำหมอก แกงน้อยๆใส่ไม่ค่อย หน่อไม้ไร่ แซ่บ ยามเกี่ยวข้าว เริ่มปิ้งปลา แกงหน่อไม้ปิ้งปลากินกับ เริ่มซื้อปลามาพอเริ่มปิ้งปลา
ไป
ถุงข้าวสองกรอบกับบักลายเนี่ย กินฮอดสองมื้อ <laughs> กรอบสองกรอบ
อ้าวฮ้อน
กินข้าว อ่ะ คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย